สวัสดีทุกคนนะฮะ ตื่นเต้นมาก เป็น ผมพูดได้แล้วใช่ไหมฮะ เป็นงานที่เต็มไปด้วยศิลปินรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็ผู้บริหารของเกือบทุกค่ายในประเทศนี้รวมกันนะฮะ สวัสดีทุกๆคนนะครับผม สวัสดีนะฮะ ก็ขอบคุณทาง The Official Thailand Chart แล้วก็ IFPI มากๆนะครับผมก็เป็นเกียรติมากๆที่เราได้มารับรางวัลนี้นะฮะตื่นเต้นมากจากเพลงตามใจนะครับผมเพลงนี้เขียนโดยพี่แอมอัจฉริยานะฮะครับผม พี่ทีบ้างครับ
บอกตรงๆก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะฮะดีใจที่ได้เจอทุกคนจริงๆครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับวันนี้ครับขอบคุณส่งเสียงดังๆให้กับ Kicks Record หน่อยแล้วกันครับ
ก็ในฐานะตัวแทนของ The Toy นนทนนท์และค่ายเพลง What The Duck นะครับ ก็ขอขอบคุณทาง IFPI มากเลยนะครับ แล้วก็งาน Thailand Official Music Chart Thailand นะครับ ที่มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเรานะครับ ขอบคุณมากๆครับผม
อันนี้คือเริ่มพูดได้แล้วใช่ไหมฮะ ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณ The Official Thailand Chart ครับ เอ่อ ครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ในทีมนะครับผมที่ยังคอย support ผมนะครับไม่ว่าผมจะ ดื้อไปนิดนึงนะครับผม แล้วก็ ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับผมขอบคุณครอบครัวนะครับ ขอบคุณสาวคนที่คอยอยู่ข้างๆผม Yes sir, thank you.
เสียงดังเสียงดังเป็นพิเศษเลยนะครับทางนั้นนะฮะ Universal นะ ก็ขอขอบคุณทาง IFPI แล้วก็ขอขอบคุณ The Official Thailand Chart ด้วยนะครับสำหรับเอ่อกำลังใจให้กับศิลปินเอ่อ ตัวน้อยๆอย่างผมนะครับก็เอ่ออันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวที่เอ่อสำคัญมากๆสำหรับผม แล้วก็เอ่อผมก็อยากจะใช้สิ่งนี้เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับผมต่อไปในอนาคตนะครับ ใช้เป็นเอ่อ push myself yeah, to be a better artist in the future ครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆอีกครั้งครับ ขอบคุณ Universal Music Thailand ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
ก่อนอื่นเลยก็ ผมเพิ่งรู้ว่าการยืนอยู่แบบนี้มันตื่นเต้นกว่าตอนไปร้องเพลงอีกนะ ก็ขอบคุณ The Official Thailand Chart ด้วยนะครับกับ รางวัลนี้นะครับ พวกเรามนัสวีก็จะ ตั้งใจทำงานไปเรื่อยนะครับ แล้วก็มีเพลงออกมาให้ทุกคนได้ฟังนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ support มนัสวีนะครับ ขอบคุณค่ายเก้าอาคัน ขอบคุณแฟนเพลงนะครับ ก็คือด้อมเส้าหลินของพวกเรานะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าอันนี้คือรางวัลแรกของพวกเรานะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับตลอดการทำเพลงมาสิบปีของพวกเรานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ อยากจะบอกหัวหน้าค่ายของผมสักเล็กน้อยครับว่า หัวหน้าไม่ได้มานะครับหัวหน้าคือพี่จ๋ายไททศมิตรนะครับผม ขออนุญาต มันเป็นรางวัลแรกผมขอเก็บไว้กับตัวเองนะครับยังไม่ให้ลูกพี่นะครับขอบคุณมากครับ มนัสวีจากเก้าพันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะฮะ คิดบทพูดไม่ทันเลยนะครับผม ขอบคุณ The Official Thailand Chart นะครับผมอีกรอบหนึ่งนะฮะเพลงนี้พาเราแบบเดินทางมาไกลมากนะฮะกว่ามาประมาณเกือบเกือบสองปีแล้วนะฮะก็ ยังทำให้เราได้ขึ้นมารับรางวัลตรงนี้ในในวันนี้อีกนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบเพลงนี้นะฮะ ก็ฝากติดตามเพลงต่อๆไปในอนาคตของพวกเราด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณ IFPI ด้วยนะฮะแล้วก็เมื่อกี้เรา ไม่ได้ขอบเออที่สำคัญต้องขอบคุณคือทาง Believe นะฮะที่ช่วยดูแลผลักดัน fellow fello ตลอดมานะครับผม Believe นะฮะ แล้วก็ คิสเซคอร์ดอีกรอบหนึ่งนะวันนี้ ซี อี โอ มาด้วยนะพี่แทนลิปตานะครับผม อ่ะพี่ทีบ้างฮะ
น่าจะครบแล้วฮะก็เหรอ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ไกลอยู่ปลายอาณาเขตอยู่สุดของจักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอรวมบทเพลงและนั่งคอเตรียมการไปพักแสงตะกัน
Thank you.
Thank you so much for loving this song and congratulations once again, uh, I F P I. Thank you so much that uh, you gave me this award. This song is mean a lot to me. It just uh, took me to the place that I couldn't thought I could be. And uh, thank you so much for giving this song an award. And I hope we can sing this song together one day. Thank you so much.
เชิญ Musketeer จากค่าย What the Duck ณ นี้ครับ
ครับก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณ IFPI นะครับ แล้วก็ The Official Thailand Chart นะครับ ที่ให้เกียรติมอบรางวัลนี้ให้กับพวกเราแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับที่ทำให้พวกเรายังมีแรงที่จะทำเพลงตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับ แล้วก็ขอบคุณ What the Duck Music สำหรับการดูแลที่ดี ให้พวกเราตั้งแต่วันแรกที่อยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้นะครับ พี่บิ๊กมีอะไรจะพูดไหม
ครับก็ปกติพวกเราไม่ค่อยได้ ขึ้นเวทีพวกนี้เท่าไหร่นะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ ขอบคุณครับ
Um, ขอบคุณเอ่อ The Official Thailand Chart นะครับผม Thanks everybody for um, making me um, local artist of the year. Yeah. Yes sir. ขอบคุณทุกคนครับ แล้วก็มันก็เป็นกำลังใจดีๆนะครับ ที่จะทำให้ผมมีแรงที่จะพัฒนาตัวเองไปต่อ แล้วก็ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆในสังคม พี่ๆเพื่อนๆ รุ่นน้องในสังคมนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับ
ก็ขอบคุณนะครับ Thailand Music Chart นะครับ ในฐานะเป็นตัวแทนวง Silly Fools ค่าย Moon Records นะครับ ในสังกัด Music Move ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเหน่งนะครับ เป็นตัวแทนวงในวันนี้นะครับ ที่จะพูดกล่าวขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนวงนะครับ แล้วก็ผลงานเพลงของพวกเรามาโดยตลอดนะครับ มือเริ่มสั่นตื่นเต้นนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณค่าย ขอบคุณทีมงานของเราทุกคนนะครับ ที่ส่งแรงผลักดันให้เราด้วยนะครับ จนมาถึงวันนี้ขอบคุณนะครับ
ฮัลโหลเจอกันอีกแล้วครับทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค ครับก็ขอขอบคุณรางวัล Local Artist of the Year ด้วยนะครับ ขอบคุณทาง The Official Thailand Chart มากๆนะครับผมก็ เอ๊ะยิ้ม <laughs> ผมจะพัฒนาตัวเองต่อไป อย่างที่บอกคือแบบผมยังมีอีกหลายเรื่องยังมีแบบเวลาที่ต้องแบบพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะนะครับ ผมสำหรับเอ่อความสำเร็จนี้ก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นกำลังใจให้กับผมในการเติบโตไปอีกมากๆเลย ขอบคุณ Universal Music Thailand ขอบคุณพ่อกับแม่ ขอบคุณ ศิลปินทุกๆท่านที่ inspire ให้กับผมในการทำงานศิลปะทุกๆคนนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากครับผม
ก็ ตื่นเต้นมากๆครับก็สำหรับรางวัลนี้นะครับผมเป็นรางวัลสำหรับอายุ ยี่สิบ ปีที่ดีมากๆเลยของผมนะครับ ก็ขอขอบคุณอย่างแรกเลยนะครับผมคือเพื่อนๆทีมงานของผมนะครับผมที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างในการ process เพลงนะครับผมแล้วก็ขอบคุณครอบครัวนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะครับผมตอนนี้มีแค่ สองร้อย กว่าเพลงผมสัญญาว่า ไม่เกิน ยี่สิบ ปีผมเอาถึง ห้าร้อย เพลงแน่นอนขอบคุณครับผม
ครับ สองรอบที่แล้วข้าวพูดเยอะแล้วนะโอเคครับ ขอบคุณรางวัลแบบ Local Artist of the Year ด้วยนะครับ แล้วก็แสดงความยินดีให้กับศิลปินทุกคนที่แบบได้รางวัลในวันนี้ด้วยนะฮะ ฝากเรื่องหนึ่งครับ เราทำงานกันมาปีนี้เป็นปีที่ สิบสอง ปีนี้เราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นครั้งแรกของพวกเราครับ ฝากด้วยฮะ วันที่ สิบแปด ตุลาคมฮะเจอกันครับ ขอบคุณครับ
ถึง สิบหก สัปดาห์ด้วยกันนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับรางวัลพิเศษ เพลง กุหลาบโดย F Hero featuring ก้านตองทุ่งเงิน และ SARAN ด้วยครับ และผู้ที่จะมามอบรางวัลนะครับ จะมิสเตอร์ จอห์น เมอร์ ขอเสียงดังๆให้กับ ท็อป F Hero น้องก้านตองและ SARAN ด้วยครับ ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรครับ รู้บ้านรู้เมืองครับ
นะครับผมที่มอบรางวัลนี้ ผมเชื่อว่าวันนี้ เราทุกคนกระโดดข้ามกำแพงแล้วกันผมได้เห็นวอร์เนอร์นั่งกับยูมิผมได้เห็นยูมินั่งกับโซนี่ทุกคนกระโดดกำแพงพร้อมกัน เมื่อเรามาอยู่ตรงกลางด้วยกันผมเชื่อว่าพลังอะไรบางอย่างจะเปลี่ยนแปลงเราได้ขอบคุณมาก
ที่ทุกคนไขว่คว้าใครอยากจะปีนก็ปีนไป ความรักความทุกข์ความสุขความเศร้าจะไม่พบฉันอยู่ในสิ่งใด
ตรงนี้เอาน้ำมาแทนหั วใจเฮ็ดจังใดก็บ่เคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยังจบ
และสำหรับของเอเชียขอเสียงให้กับ เอ พี